สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การพัฒนาสูตรแป้งทอด เพื่อคงความกรอบได้นานกว่าแป้งสำเร็จรูปที่วางไว้จำหน่ายทั่วไป ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักสมาชิกกลุ่มของพวกเรากันก่อนค่ะ โดยในกลุ่มของพวกเรานะคะ จะมีกันทั้งหมด 8 คนค่ะ คนแรกนะคะ นายณภัทร คินุนามเลขที่ 16 ค่ะ คนที่ 2 นะคะ นางสาวเขมนัสจันหอมเลขที่ 17 ค่ะ คนที่ 3 นะคะ นางสาวศศินการศรีเชิดชูธรรมเลขที่ 20 ค่ะ คนที่ 4 นะคะ นางสาวต้นฝนประเสริฐฤทธิ์เลขที่ 22 ค่ะ คนที่ 5 นะคะ ดิฉันเองค่ะ อุมาพรสินตะคูเลขที่ 32 ค่ะ คนที่ 6 นะคะ นางสาวสนันทฉัตรมาตราชเลขที่ 36 ค่ะ คนที่ 7 นะคะ นางสาวจรัสเนตรนำส่งเลขที่ 38 ค่ะ และคนสุดท้ายค่ะ นางสาวมัณฑนาวิไลรัตน์เลขที่ 39 ค่ะ เรามาระบุปัญหากันดีกว่าค่ะ อาหารประเภททอดนะคะ เป็นอาหารที่นิยมกินกันอย่างแพร่หลายเลย โดยเฉพาะเมนูไก่ทอดนะคะ มันทั้งมีรสชาติอร่อยและรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ปัญหาสำคัญที่พบคือแป้งชุบทอดสำเร็จรูปตามท้องตลาดเนี่ย เช่น แป้งโกกินะคะ มักคงความกรอบได้เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่ 10-15 นาทีเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ เนื้อแป้งจะเริ่มมีความอมน้ำมันและสูญเสียความกรอบไป มันส่งผลต่อคุณภาพของอาหาร แล้วก็ส่งผลต่อความพึงพอใจของลูกค้าค่ะ ดังนั้นนะคะ พวกเราจึงจำเป็นต้องพัฒนาสูตรแป้งที่สามารถคงความกรอบได้ยาวนานยิ่งขึ้น โดยใช้การปรับสัดส่วนแป้งชนิดต่างๆ และการเติมสารช่วยคงความกรอบเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค และเพิ่มศักยภาพเชิงพาณิชย์ด้วยค่ะ
การตั้งคำถาม สูตรแป้งที่พัฒนาขึ้นโดยใช้องค์ความรู้ทางเคมี และปรับอัตราส่วนวัตถุดิบ จะสามารถคงความกรอบได้นานกว่าสูตรแป้งสำเร็จรูปที่มีขายทั่วไปหรือไม่ สมมติฐาน การใช้แป้งข้าวเจ้าและแป้งมันสำปะหลัง รวมกับน้ำส้มสายชู เกลือ และเบกกิ้งโซดา จะทำให้แป้งทอดมีความกรอบและคงความกรอบได้นานกว่าสูตรแป้งโกกิที่ใช้แป้งสาลีเป็นหลัก ตัวแปร ตัวแปรต้น คือ สูตรแป้งชุบไก่ สูตรที่พัฒนา และสูตรแป้งโกกิ ตัวแปรตาม คือ ความกรอบของไก่ทอดที่วัดในเวลา 10 20 และ 30 นาที ระดับความกรอบของแป้งทอด ประเมินด้วยการชิมและการทดสอบเนื้อสัมผัส ตัวแปรควบคุม คือ ขนาดของไก่ อุณหภูมิการทอด ปริมาณแป้ง ปริมาณน้ำมัน และเวลาในการทอด
วัตถุประสงค์ 1 เพื่อพัฒนาสูตรแป้งที่สามารถคงความกรอบได้ยาวนานกว่าสูตรสำเร็จรูปตามท้องตลาด 2 เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการคงความกรอบของสูตรแป้งที่พัฒนากับสูตรแป้งโกกิ โดยวัดในช่วงเวลา 10 20 และ 30 นาทีหลังการทอด 3 เพื่อสร้างทางเลือกให้แก่ผู้ประกอบการและผู้บริโภคที่ต้องการผลิตภัณฑ์ไก่ทอดที่คงความกรอบได้นานในระหว่างการขนส่งและการจำหน่าย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้สูตรแป้งที่มีคุณภาพและคงความกรอบได้ยาวนานกว่าสูตรสำเร็จรูปในท้องตลาด 2. ได้ข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์อาหารเกี่ยวกับความสามารถในการคงความกรอบของสูตรแป้งที่พัฒนาเมื่อเปรียบเทียบกับสูตรแป้งโกกิ 3. ผู้บริโภคได้รับประโยชน์จากผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณภาพคงความกรอบได้นานคุ้มค่า และมีความหลากหลายทางเลือกมากขึ้น เพิ่มความพึงพอใจในการบริโภคและสามารถนำไปต่อยอดเชิงการค้าเพื่อพัฒนาสินค้าใหม่ที่มีคุณภาพสูงกว่าและตอบสนองความต้องการผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้น
STEM S คือศึกษาโครงสร้างทางเคมีและสมบัติของแป้ง การเจลาติไนซ์ของแป้ง ปฏิกิริยาเคมีกับกรดและด่าง และการถ่ายเทความร้อนและการระเหยของน้ำ T ใช้เครื่องมือวัดความกรอบหรือการทดสอบประสาทสัมผัส Sensory Test และเก็บข้อมูลด้วยเทคโนโลยีในการจับเวลาที่ผ่านไปในแต่ละช่วงทุกๆ 10 นาที E ได้แก่ 1. การออกแบบและพัฒนาสูตรแป้งทอดใหม่โดยอาศัยกระบวนการทางวิศวกรรมอาหาร 2. การทดลองปรับอัตราส่วนวัตถุดิบอย่างเป็นระบบเพื่อหาสูตรที่เหมาะสมที่สุด 3. การเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสูตรที่พัฒนาใหม่กับสูตรสำเร็จรูปในเชิงคุณภาพและความคุ้มค่า M ได้แก่ 1. การชั่งตวง คำนวณปริมาณแป้ง น้ำ และน้ำมันในการทอด 2. การวิเคราะห์ข้อมูลจากการทดลอง เช่น ตารางเปรียบเทียบความกรอบที่เวลา 10 20 และ 30 นาที สารเคมีวัสดุและอุปกรณ์ 1. แป้งโกกิ 2. แป้งข้าวเจ้า 3. แป้งสาลี 4. แป้งมัน 5. เบกกิ้งโซดา 6. น้ำส้มสายชู 7. น้ำเย็น 8. น้ำมัน 9. น่องไก่ 10. กระทะ 11. ช้อนตวง 12. ถ้วยชาม
สูตรแป้งทอดจากตลาดทั่วไป จากการสอบถามร้านไก่ทอดหน้าโรงเรียนราชนิตบางแก้ว ทราบว่าในการทอดไก่ทางร้านใช้แป้งแบรนด์โกกิ และเครื่องปรุงรสในการทอดไก่ ซึ่งจากการค้นหาทางอินเทอร์เน็ต พบว่าส่วนประกอบของแป้งโกกิเป็นดังนี้ อัตราส่วนผสมของแป้งประกอบอาหารตราโกกิ ได้แก่ แป้งสาลีโปรตีนสูง 90% แป้งมัน 6%
แป้งข้าวเจ้า ลักษณะทั่วไป เป็นผงสีขาว จับแล้วรู้สึกสากมือเล็กน้อย เมื่อทำให้สุกและทิ้งไว้ให้เย็น จะกลายเป็นก้อนสีขาวขุ่น มีลักษณะรวนไม่เหนียว คุณสมบัติ ปราศจากกลูเตน ไม่ละลายในน้ำเย็น เมื่อสัมผัสน้ำและได้รับความร้อนจะเกิดการจับตัว องค์ประกอบทางเคมี เป็นโพลีแซ็กคาไรด์ ประกอบด้วยโมเลกุลของกลูโคสที่เชื่อมต่อกัน
แป้งสาลี แป้งสาลีนะคะ ลักษณะทั่วไปก็คือเป็นผงสีขาวนวล ได้จากการบดเมล็ดข้าวสาลีค่ะ คุณสมบัตินะคะ เป็นสารอินทรีย์ที่ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น และไม่ละลายน้ำค่ะ เมื่อผสมน้ำนะคะ จะเกิดโปรตีนกลูเตนเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งมีความเหนียวและยืดหยุ่นค่ะ ประเภทแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ มีปริมาณโปรตีนในระดับปานกลางค่ะ องค์ประกอบทางเคมีนะคะ เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีสูตรพื้นฐานคือ C6H10O5 ค่ะ มีโปรตีนหลักอยู่ 2 ชนิดนะคะ ก็คือกลูเตนินและไกลอะดินค่ะ แป้งมันหรือแป้งมันสำปะหลัง ลักษณะทั่วไปของแป้งมันนะคะ จะมีเนื้อละเอียดลื่นมือ เมื่อทำให้สุกนะคะ จะมีลักษณะใสและเหนียวหนืดค่ะ คุณสมบัตินะคะ เป็นสารอินทรีย์ประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะ ไม่ละลายในน้ำเย็นค่ะ องค์ประกอบในทางเคมีนะคะ เป็นโพลีแซคคาไรด์ค่ะ ประกอบด้วยโมเลกุลของกลูโคสที่เชื่อมต่อกันค่ะ มีส่วนประกอบหลักก็คืออะไมโลสและอะไมโลเพคตินค่ะ
เกลือ คุณสมบัติ เพิ่มรสชาติและช่วยควบคุมความชื้นในแป้ง บทบาท ช่วยปรับปรุงรสชาติและควบคุมความชื้นในแป้ง โครงสร้างทางเคมี โซเดียมคลอไรด์ สมการทางเคมี โซเดียมไอออนบวก บวกกับคลอไรด์ไอออนลบ เท่ากับโซเดียมคลอไรด์ น้ำส้มสายชู คุณสมบัติ มีความเป็นกรดอ่อนๆ ช่วยปรับปรุงโครงสร้างของแป้ง บทบาท ช่วยให้แป้งมีความกรอบและยืดหยุ่นมากขึ้น โครงสร้างทางเคมี กรดอะซิติก สมการทางเคมี กรดอะซิติก ได้เป็นกรดอะซิติก เบกกิ้งโซดา คุณสมบัติ เป็นสารช่วยให้แป้งขึ้นฟู โดยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อผสมกับน้ำ บทบาท ช่วยให้แป้งมีความเบาและกรอบเมื่อทอด โครงสร้างทางเคมี ประกอบด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนต และสารที่มีความเป็นกรดเช่น โพแทสเซียมไบทาร์เทรต สมการทางเคมี โซเดียมไบคาร์บอเนตทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนไอออน ได้เป็นโซเดียมไอออน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และน้ำ น้ำเย็น คุณสมบัติ ช่วยในการละลายส่วนผสมและควบคุมอุณหภูมิของแป้ง บทบาท ช่วยให้แป้งมีความชื้นที่เหมาะสมและไม่เหนียวเกินไป โครงสร้างทางเคมี H2O สมการทางเคมี H2O ได้เป็น H2O
เรามาเริ่มทำการทดลองกันดีกว่าค่ะ ถ้วยที่1นะคะจะเป็นถ้วยที่เราใช้สูตรตามท้องตลาดค่ะ โดยเราจะทำการตวงแป้งโกกิ 10 ช้อนโต๊ะนะคะทำการใส่น้ำผสมกับแป้งโกกิโดยตวงปริมาณน้ำ 10 ช้อนโต๊ะ และเราผสมคนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปจะเป็นถ้วยที่2นะคะ จะเป็นสูตรที่เราพัฒนากันขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยทำการตวงแป้งข้าวเจ้าทั้งหมด 10 ช้อนโต๊ะ แป้งมันสำปะหลัง 5 ช้อนโต๊ะ ผงฟู 1 ช้อนชา และเกลือ 1/4 ช้อนชาค่ะ โดยเรานะคะจะใส่น้ำเย็น 10 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำส้มสายชู 1 ช้อนชา แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ 3 นะคะ เราจะค่อยๆเทน้ำลงในส่วนผสมแป้งถ้วยที่เราพัฒนาสูตรไว้ค่ะ คนจนเนียนได้แป้งที่เหลวข้นนะคะ และเรานะคะจะทำการตวงชั่งน้ำมันนะคะ ที่ใช้สำหรับการทอดไก่ โดยเราจะตวงน้ำมัน 15 ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ 200 กรัมค่ะ และเรานะคะจะนำไก่ที่เราปรุงรสไว้แล้วเนี่ยจะมาหมักกับแป้งที่เราผสมไว้ทั้ง2ถ้วยค่ะ ทั้งสูตรตามท้องตลาดและก็สูตรที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำไก่ที่เราหมักไว้เนี่ยทั้ง2ถ้วยนะคะ ลงไปทอดนั่นเองค่ะ โดยเราจะใช้น้ำมันที่เราชั่งตวงไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใช้ไฟในอุณหภูมิที่พอเหมาะและเท่ากันทั้ง2รอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราทอดไก่เสร็จแล้วนะคะ โดยเราจะเห็นว่ามันจะใช้เวลาทั้งหมด 6 นาทีค่ะ เราจะนำไก่ทั้ง2ชนิดนะคะ มาพักและจับเวลาทุกๆ 10 นาที รวมทั้งหมด 30 นาที เพื่อทดสอบความกรอบของแป้งสูตรตามท้องตลาดกับแป้งสูตรที่เราพัฒนากันมาเองค่ะ
ตารางสรุปผลการทดลองนะคะ เวลาเริ่มต้นสูตรตามท้องตลาดนะคะ มีความกรอบมาก ส่วนสูตรที่พัฒนาแล้วนะคะ มีความกรอบมากเช่นกันค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป 10 นาทีนะคะ สูตรตามท้องตลาดมีความกรอบแต่เริ่มมีความเหนียวค่ะ สูตรที่พัฒนานะคะ มีความกรอบมากและก็ฟูมากค่ะ เมื่อผ่านไป 20 นาทีนะคะ สูตรตามท้องตลาดมีความกรอบลดลง เริ่มเหนียวแล้วก็เริ่มนิ่มค่ะ สูตรที่พัฒนานะคะยังคงความกรอบอยู่ค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวด้วยค่ะ แต่เมื่อผ่านไป 30 นาทีนะคะ สูตรตามท้องตลาดก็คือมีความนิ่มมาก ส่วนสูตรที่พัฒนาแล้วนะคะ ยังคงความกรอบอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่เท่ากับนาทีที่ 10 นะคะ การแก้ปัญหานะคะ ดังนั้นแนวทางการแก้ปัญหาที่เหมาะสมคือ การพัฒนาสูตรแป้งทอด โดยใช้แป้งข้าวเจ้าและแป้งมันสำปะหลังร่วมกัน พร้อมเสริมส่วนผสมอื่นอย่างเช่น เบกกิ้งโซดา และน้ำส้มสายชู เพื่อยืดอายุความกรอบของไก่ทอดให้นานกว่าสูตรแป้งสำเร็จรูปทั่วไป โดยนำข้อดีของแป้งแต่ละชนิดมาเลือกใช้ในอัตราส่วนที่เหมาะสมกันค่ะ ต่อมาคือการอภิปรายผลค่ะ ผลการทดลองนี้แสดงให้เห็นว่าสูตรแป้งที่พัฒนาขึ้นสามารถคงความกรอบได้นานกว่าสูตรแป้งตามท้องตลาดอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงเวลา 20-30 นาทีหลังการทอด ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นว่า การปรับสัดส่วนแป้งหลายชนิดจะช่วยคงความกรอบของแป้ง และการเก็บข้อมูลทุกๆ 10 นาที ช่วยให้เห็นแนวโน้มการลดความกรอบของแต่ละสูตรอย่างละเอียด และสามารถเปรียบเทียบประสิทธิภาพได้อย่างเป็นระบบค่ะ การคงความกรอบที่มีประสิทธิภาพที่ดีมากกว่านี้ เป็นผลจากการใช้แป้งหลายชนิดที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน ผลลัพธ์นี้ยืนยันว่าการออกแบบสูตรแป้งอย่างรอบคอบ สามารถปรับปรุงคุณภาพคงความกรอบของอาหารทอดได้ นอกจากนี้ผลลัพธ์ยังชี้ให้เห็นศักยภาพเชิงพาณิชย์ของสูตรแป้งที่พัฒนา เพราะความกรอบที่คงอยู่นานสามารถเพิ่มความพึงพอใจของผู้บริโภค และสร้างความแตกต่างให้ผลิตภัณฑ์ได้ โครงงานนี้จึงไม่เพียงแต่ตอบโจทย์เชิงวิชาการ แต่ยังเป็นแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณภาพและสามารถแข่งขันในตลาดได้ และเป็นแนวทางในการเลือกที่จะอุปโภคหรือบริโภคได้ค่ะ
สรุปผล จากการศึกษาและทดลองพัฒนาสูตรแป้งทอดเพื่อคงความกรอบของไก่ทอด พบว่าสูตรแป้งที่ผสมแป้งข้าวเจ้าและแป้งมันสำปะหลังในอัตราส่วนที่เหมาะสม สามารถทำให้ไก่ทอดมีความกรอบที่ดีกว่าสูตรแป้งสำเร็จรูปทั่วไปอย่างแป้งโกกิ โดยมีความกรอบที่คงอยู่ได้นานกว่าเมื่อวัดในช่วงเวลา 10 20 และ 30 นาทีหลังการทอด ทั้งนี้ปัจจัยที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในความ คงความกรอบได้แก่ เบกกิ้งโซดาที่ช่วยสร้างฟองอากาศเล็กๆ ทำให้แป้งทอดมีเนื้อสัมผัสเบาและกรอบ ส่วนน้ำส้มสายชูที่ช่วยชะลอการอมน้ำและทำให้แป้งคงความกรอบนานขึ้น และการใช้น้ำเย็นในขั้นตอนการผสมแป้งมีผลต่อการควบคุมการเกิดโครงสร้างของแป้ง ดังนั้นสูตรแป้งที่พัฒนาขึ้นใหม่จึงสามารถตอบโจทย์ปัญหาที่แป้งทอดทั่วไปสูญเสียความกรอบเมื่อเก็บไว้เป็นเวลานาน อีกทั้งยังเป็นสูตรที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในร้านอาหารหรือการจำหน่ายเชิงพาณิชย์ เพื่อเพิ่มคุณภาพและความพึงพอใจของผู้บริโภค
พวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ